ที่เรื่องของราคาน้ำมันปาล์มกันบ้างนะคะ ซึ่งในวันนี้ทางกระทรวงพาณิชย์นั้นก็จะมีการพิจารณาปรับขึ้นราคาน้ำมันปาล์มบรรจุขวดนะคะ ขณะที่ทางคณะกรรมการนโยบายน้ำมันปาล์มแห่งชาติก็เตรียมที่จะพิจารณาหลักเกณฑ์การนำเข้าน้ำมันปาล์มจากต่างประเทศ เพื่อแก้ปัญหาผลผลิตไม่เพียงพอในสัปดาห์หน้าค่ะ ในวันนี้คณะอนุกรรมการพิจารณาราคาน้ำมันปาล์มกรมการค้าภายในก็ได้นัดประชุมนะคะ เพื่อที่จะพิจารณาการปรับขึ้นราคาน้ำมันปาล์มบรรจุขวดตามต้นทุนที่เพิ่มขึ้น หลังจากที่มีการชะลอการขึ้นราคามาตั้งแต่เดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ที่ผ่านมา โดยผู้ประกอบการผลิตน้ำมันปาล์มก็เสนอขอปรับขึ้นราคาทันทีขวดละ สิบ บาท เป็นขวดละ สี่สิบแปด บาท จากปัจจุบันจำหน่ายที่ขวดละ สามสิบแปด บาทอย่างไรก็ตามนะคะ กระทรวงพาณิชย์ก็เห็นว่าหากขึ้นทันที สิบ บาท ก็จะกระทบต่อผู้บริโภคมากเกินไป จึงต้องพิจารณาต้นทุนที่เหมาะสมอย่างรอบคอบ เพื่อความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายนะคะ นายยันยงพวงลาดปลัดกระทรวงพาณิชย์ก็กล่าวว่าขณะนี้ขึ้นอยู่กับการพิจารณาของคณะอนุกรรมการ ว่าจะให้ปรับขึ้นราคาน้ำมันปาล์มตามที่ผู้ผลิตขอให้ปรับขึ้นหรือไม่ โดยจะคำนึงถึงความเหมาะสมของต้นทุนวัตถุดิบที่เพิ่มขึ้น รวมทั้งภาระของผู้บริโภคนะคะอย่างไรก็ตามก็มีรายงานค่ะว่าแนวทางการปรับขึ้นราคาครั้งนี้ คณะอนุกรรมการจะไม่ให้ขึ้นราคารวดเดียว แต่อาจจะให้ขึ้นระหว่างวันที่ ให้ขึ้นระหว่าง ห้าถึงเก้า บาทด้วยกันนะคะ
ครับทางด้านของนางวัชรีวิมุกตายนอธิบดีกรมการค้าภายในบอกว่าสัปดาห์หน้าจะมีการประชุมคณะกรรมการนโยบายน้ำมันปาล์มแห่งชาติที่มีนายสุเทพเทือกสุบรรณรองนายกรัฐมนตรีด้านความมั่นคงเป็นประธานเพื่อพิจารณารายละเอียดการนำเข้าน้ำมันปาล์มจากต่างประเทศแก้ปัญหาผลผลิตในประเทศไม่เพียงพอส่งผลให้น้ำมันปาล์มบรรจุขวดอยู่ในภาวะตึงตัวและมีการเสนอขอปรับราคามายังกระทรวงพาณิชย์ดังกล่าวครับ
ขณะที่นายประพลวงท่าเรือผู้อำนวยการสำนักพัฒนาเชื้อเพลิงชีวภาพ กรมพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงานหรือพอพอก็ระบุนะคะ ว่าปัจจุบันก็มีน้ำมันปาล์มดิบสำรองเพียง เจ็ดถึงแปด หมื่นตัน จากที่ควรมี หนึ่งจุดสอง ถึง หนึ่งจุดห้า แสนตัน ซึ่งก็จะกระทบต่อการบริโภคในประเทศมากกว่าการนำมาผลิตเป็นน้ำมันไบโอดีเซล เนื่องจากว่าปริมาณการบริโภคต้องใช้ถึงปีละ เก้าแสน ตัน ขณะที่นำมาทำเป็นพลังงานนั้นใช้เพียงปีละ สามจุดแปด แสนตัน ดังนั้นจึงมีแนวโน้มว่าการประชุมคณะกรรมการนโยบายปาล์มน้ำมันแห่งชาติ ทางกระทรวงพาณิชย์ก็จะเสนอให้นำเข้าน้ำมันปาล์มเพื่อให้มีปริมาณสำรองเพียงพอสำหรับความมั่นคงด้านการบริโภคในประเทศเป็นหลัก โดยอาจจะต้องนำเข้าถึง สามถึงห้า หมื่นตันนะคะ เพื่อรอผลผลิตปาล์มฤดูกาลใหม่ จะออกสู่ตลาดในช่วงเดือนมีนาคมถึงพฤษภาคม ประมาณ หนึ่งจุดห้า แสนตันต่อเดือนค่ะ